โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรามากับคนที่จะมาเล่าเรื่องผีเล่าประสบการณ์ที่น่ากลัวน่าหวั่นๆให้กับผู้ชมทุกคนได้ฟังกันนะครับในค่ำคืนนี้ นะครับวันนี้ต้องบอกเลยว่าผมพร้อมมากยังไงก็เดี๋ยวรอชมนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับสองคนพูดใหม่ได้ไหมฮะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อ๋อโอเคครับ เขากลัวคุณเขากลัวโอ้ยเดี๋ยวไปเล่าข้างในฮะคือเรื่องเมื่อกี้ค่อนข้างที่จะ
ได้ได้ได้พี่
นะฮะเดี๋ยวเราไปเล่า
มันมีรายละเอียดเยอะกว่านี้พี่
ต้องบอกว่าสิ่งที่เขาเล่าในวันนี้นะครับค่อนข้างเป็นเรื่องที่ สะเทือนใจแล้วก็น่ากลัวเป็นอย่างยิ่งนะครับ เขาได้เล่าเกริ่นให้ผมฟังมาก่อนหน้านี้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังแบบเต็มๆกันครับว่าเป็นยังไงบ้างเฮ้ยเรื่องนี้มันน่ากลัวขนาดไหนนะมีเกริ่นก่อนไหมฮะเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรขอเกริ่นอีกสักรอบนึงฮะ
คือผีมันมุดเตียงกันนะครับ
มุดเตียง
ใช่หน้าเตียงอ่ะใช่ใช่ใช่ถูกแบบใต้เตียงเลยอ่ะแบบขยมเตียงกันเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวดู
ถูก
เรื่องมันดู hardcore มากเลย
ดูมากพี่เลือดสาดอะ
มันมีการ
อันนี้ผมเจอมันกับตัวเลย
เลือดสาดด้วยฮะมีอาการแบบมีเลือดตกยางออกเลยโอ้โห
ใช่ ใช่ถูก
เจคิดว่าไงฮะเจคิดว่าไงฮะว่าเรื่องนี้ดูเป็นไงน่ากลัวไหมฮะ
อืมเขาน่ากลัวกว่าอีกอะ
อ้าว
ผมยังไม่ทันได้เล่าเลยเนี่ยนี่แค่เกริ่นนะเนี่ย
โอ้โหนี่แค่เกริ่นยังขนลุกขนาดนี้ แล้วถ้าเล่าจะขนาดไหนต่อเรื่องกัน
ถูก
อ๋อถูก มาครับเรามาเล่าเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับสวัสดีฮะคุณชื่ออะไรฮะ
เก็ตครับเก็ตครับอุ้ย
ชื่อเรื่องที่คุณจะเล่าคือเรื่องชื่อเรื่องว่าอะไรฮะ
อะไรนะผีขยุ้มหัวครับพี่
อ๋อ
คือวันนั้นนะผมเลิกงานดึกใช่ไหมพี่ ประมาณ เที่ยงคืนประมาณเนี้ยเวลาประมาณนี้แหละ
ครับ
แล้วผมก็เข้าห้องมาแบบนี้แหละเนี่ย แล้ววันนั้นมันเพลียๆเหนื่อยๆใช่ไหมพี่
ครับครับ
ผมก็ลงไปนอน
อ่า
ทีเนี้ย วันนั้นนะผมนอนอยู่แล้วผ้าห่มอ่ะที่ผมห่มน่ะ
ครับ
มันค่อยๆดึงลงดึงลงอย่างเงี้ยพี่
เฮ้ย
ใช่
คือคุณห่มอยู่แล้วผ้าห่มอยู่ดีมันก็
ใช่ถูก
ดึงลงไปเอง โอ้ยเนี่ยวิญญาณ
ใช่ใช่เนี่ย
โอ้มีวิญญาณด้วยโอ้ยอย่างแบบตัวนี้มาตัวนี้มาที่ดึง
ใช่ ดึงลงมาปลายเตียงใช่ไหม
อ๋อ
ทีเนี้ย
ครับ
ก็ลอง ผมอะก้มหัวลงมาดูใต้เตียง
เออก้มหัวก้มหัว
นะผมเห็นเลยพี่เต็มตาเลย
เห็นผี
ผ้าห่มผมมันตกลงมาข้างล่าง
อ๋อ
ใช่ใช่ผมเจอผ้าห่มผมก็เลยเก็บมันขึ้นทีเนี้ย
อ่าเก็บมันขึ้นอ่ะ
พอตอนเงยหน้าขึ้นมานะพี่
ครับครับ
พอเงยหน้าขึ้นมาเท่านั้นแหละ
เจอผี
ไม่ไม่ไม่เงยหน้าขึ้นมาแล้วผมก็นอนลงไปต่อนี่แหละ
โอ้โห
ทีนี้นะ
นอนต่อ
พอรอบที่สองเนี่ย
ครับครับ
อยู่ๆน่ะผมก็ได้ยินเสียงน้ำ
เสียงอะไรนะเสียงน้ำ
ทีเนี้ยผมก็เลย ใช่ผมก็เลยไปดู
ครับ
ห้องน้ำใช่ไหม
อ่ะ
พอผมเปิดประตูเข้าไปอะ
อ่ะ
น้ำก็เปิดอยู่
อุ้ยคือเปิดเองเลยไม่มีคนไปเปิด
ผมก็เลยปิดมัน
คุณไม่ได้ลืมปิดมันนะแบบไปใช้
ไม่มีพี่ไม่มี
เฮ้ย
ใช่ไม่ผมไม่เห็นใครเลยผมเปิดประตูกว้างๆโล่งๆเลย
โอ้ย
ทีนี้เอ้ย เนี่ยผมก็ กลับมานอนใช่ไหมพิงเตียง
ครับครับ อ่ะขึ้นเดียว
หลังจากปิดน้ำอะไรจะได้ ผ้าห่มผมน่ะมันตกลงมาอีกรอบนึง
เฮ้ย อีกแล้วโดนดึงอีกแล้วอ่ะ
ลงมาใต้เตียง
ครับ โอ้โห
นี้ผมก็เลยก้มมาดูทีเนี้ยผมเจอจริงพี่
เจอผี
โอ้อันนี้ของจริงละ
เป็นยังไงฮะลักษณะที่คุณเจอ
มันว่าเป็นผีผู้หญิงพี่มันดึงผมลงไปใต้เตียงอะแบบดึงคอผมลงมา
เฮ้ย
ทีเนี้ยผมก็ตกลงมาอยู่ตรงนี้
โอ้ย โอ้
ใช่
แล้วไงต่อ
พอผมตกลงมาคือมันอะเอาตัวผมอะ
ครับ
เข้าไปใต้เตียงพี่
เฮ้ย
ทีนี้มันขยุ้มหัวผมเลยพี่
ขยุ่มหัว
ใช่เอาหัวผมหม่นเลย
คือ
ถูก
โอ้โหหัวคุณโดนมันขยุ่มหัวไหนอะ
หัวนั่นแหละที่หัวอะ
อ๋อหัวเราหัวเรา
ถูก
โอเค หัวเราใช่ไหมหัวมันขยุ่มหัวคุณเนี่ยแบบยุ่มเลย
ใช่ ยุ่มเลยอะ แบบ
อุ้ยแล้วคุณเจ็บ
ผมก็ขยุ้มมันคืนพี่
ไอ้คุณขยุ่ม
เพราะว่าวันนั้นผมก็เหนื่อยใช่ไหมล่ะผมเพลียก็อยากนอนผมก็เลยรีบขยุ้มให้มันอะไรเสร็จๆไปน่ะ
อะ ขยุ่มผีอะคือขยุ่มหัวผีอีกที
แล้ว แล้วพอจะเสร็จนะพี่
อ่า
มัน มันจ้วงผมเลยอะ
เฮ้ย จ้วงอะไรจ้วงอะไร
มีเลือดก็กระเด็นเลยอะพี่
เฮ้ยแล้วคุณ
มีเลือดกระเด็นด้วยเหรอ
โอ้มีเฮ้ยยังไงฮะยังไง
มีพี่ คือ พอจังหวะจ้วงอะ
ครับครับ
ตอนจ้วงนี่มีเสียงป่ะคะ
จ้วงไงฮะตอนจ้วงมันจ้วง
มีพี่มีแบบจ้วงเข้าไปเลยอะ
มันมีเสียงไงเสียงไงเสียงไง
มันไม่น่าดีพี่มัน
อ๋อไม่น่าดีมันเป็นรุนแรงแหละมันโหดร้ายรุนแรง
จ้วงแบบ เลือดสาดอะพี่เลือดสาดอะ
โอ้ยไม่นะ เอาเล่าแบบพอเล่าได้ก็ได้ฮะ
ทีเนี้ย
ครับ
พอจ้วงอะไรกันเสร็จแล้วผมก็ขึ้นมานอนทีนี้มันหายไปเลยพี่ก็ไม่ป่วนผมอีกเลย
คุณจ้วงเขาด้วยไหม ตายฮะตายตายตาย
ผมบอกแล้วมันเฮี้ยน
คุณจ้วง มันเฮียนฮะ
ผมไม่ได้ไหนเป็นคนจ้วง
คุณจ้วงคุณจ้วงเขายังไง
เอามือเนี่ยยัดเข้าไปเลยอะต่อยเข้าไปอะพี่ต่อยมันอะ
อ๋อต่อยคุณสู้คุณสู้
นี่ก็เลือดสาดเลยใช่ถูกสู้สู้สู้
คุณยัดด้วยมือ
แน่นอน
ยัดด้วยมืออ๋อ
โอ้ทั้งมือเลยอะกำอะกำแล้วก็จ้วงลงไปเลยอะ
โอ้ยโหแล้วผีคือ
นั่นแหละมันถึงโกรธแค้นไงเมื่อกี้มันเก็บรอบวงเลยอะวันนั้นมันเหมือนแบบว่านอนอะหมดแรงอะ
หมดแรงก่อน
สู้สู้กันเยอะไง
คือคุณก็จ้วงเขาด้วยเขาก็จ้วงคุณด้วย
ใช่ใช่ผมก็เลยหลับ ปิดเลยใช่ใช่ใช่ผัดกันจ้วงอะ
ผัดกันจ้วงด้วยค่อนข้างน่ากลัวนะอันนี้คือเจอครั้งเดียวไหมหรือว่าเจอบ่อย
เจอเจอเจอบ่อยๆพี่
เจอบ่อยด้วยเหรอฮะ ผีผู้หญิงคนนั้นที่จ้วงคุณโอ้โห
แล้วคือผีตัวนี้ก็มีชื่อว่าผีกระแทกหัว
ครับครับ จริงไหมฮะอันนี้
อ้าวพี่รู้ยังไงเนี่ย
อ้าวเรื่องเดียวกันเหรอ
นั่นไง
อ๋อเรื่องเดียวกัน
แต่ว่าไอ้ผีกระแทกหัวเนี่ย
ฮะ
เขาที่ผมจำภาพได้ผิวสีเข้มนะ
ผิวสีเข้มน่ะ
แล้วก็หัวโล้น
หัวโล้นด้วยมีผมไหม หรือว่าไม่มีเลยหัวโล้นคือโล้นเลย
ๆไม่
เตียนเลย
มันมีนิดนึงอะพี่นิดนึงมันพวกทหารอะ
เป็น อ๋อเป็นหย่อมๆ
ใช่ใช่ใช่
เป็นหย่อมๆโอเค
แล้วก็จะเป็นผิวเข้มๆข้างในชุดข้างในสีขาวอะพี่ผมจำได้
ข้างในสีขาว
เสื้อข้างในอะเสื้อข้างใน
อ๋อเสื้อข้างในสีขาว
ใช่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 วันนั้นที่แบบว่าผัดกันจ้วงอะ
โอ้โห อ๋อคุณก็เห็นโอ้โหคุณก็จ้วงเขาด้วยอันนี้น่ากลัวไหมเจให้กี่กะโหลกอะ
ใช่ใช่ผัดกันจ้วง
เรื่องนี้กี่กะโหลก
พี่ให้โคกะโหลกเลยค่ะ
อ๋อให้โคกะโหลกอันนี้เรียกเป็นแต้มสูงสุดนะฮะ แต้มสูงสุดคุณได้แต้มโคกะโหลกเลย
โอ้ ย
สุดท้ายนี้นะครับเรามีเรื่องเกี่ยวกับโคกะโหลกนะของเจ๊มาเล่าให้ฟังกันนะครับเป็นเรื่องแถมปิดท้ายกันนะครับไปฟังกันเลยครับว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงฮะนะครับ เจ๊เริ่มเล่าได้เลยฮะ
เรื่องนี้นะคะเพิ่งผ่านมาเมื่อไม่ กี่วันนี้เองประมาณ3-4วันที่แล้วค่ะพี่ไม่สบายหนักมาก
อ่า
แล้ว ทีนี้เพื่อนค่ะ
ครับครับ
เพื่อนก็บอกว่าเอ้ยไปนอนอ่ะวันเราก็ไปนอน
อ่า
นะคะทีนี้ตื่นมา
ครับ
ตีสี่ตีสี่จำเวลาได้แม่นมากเลยเพราะว่าเรานอนไปตั้งแต่2-3
ตีสี่
ทุ่ม
อ่า
ปกติเราจะนอนเช้าๆอะ
ครับ
ตื่นมาตี 4เอ้ยปวดปวดเข้าห้องน้ำว่ะ
เออ
ก็แบกร่างไปห้องน้ำก็เดินเดินเดินไปห้องน้ำเดินเดินเดินไป
ครับ
เปิดประตูห้องน้ำปึ๊บอ๋อลืมเปิดไฟก็กลับไปเปิดไฟแป๊บหนึ่ง
เออ
พอกลับไปเปิดไฟใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เราก็ทำธุระส่วนตัวของเราเสร็จ เราก็เดินเดินเดินมาที่หน้าคอมพิวเตอร์นะคะ
เฮ้ย
แล้วเราก็นั่งลงกับเก้าอี้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เอ้ย ดูโทรศัพท์หน่อยดีกว่า
เออ
เราชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้
ครับ
เราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ตกใจมาก มีคนทักเข้ามาเยอะมากในรอบแบบประจำเดือนเลย ปกติคนจะไม่ทักเราเยอะขนาดนี้ เราก็ไล่ดูทีละข้อความ เริ่มจากเฟซบุ๊กไอจีอะไรอย่างงี้
อา ครับ
มันไปสะดุดที่คำหนึ่งอะค่ะคำคำหนึ่งที่รุ่นน้องที่ไม่ค่อยคุยกันอะเขาทักมา
อา
เราอ่านแล้วเราก็ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เราก็รีบไปไอจี
เออ
แอปไอจีเลย
ครับ
พอไปแอปไอจีนะคะ
ไอจีเป็นไงครับ
ตกใจพี่ตกใจเลย
ทำไมอะ
พี่ไม่คิดเลยว่ามันจะโดนกับตัวเอง ไม่คิดเลยว่าสิ่งนี้มันจะมาในไอจีของเราที่วันนั้นเราหลับเราไม่สบายด้วยซ้ำพี่ก็ยังไม่เชื่อเว้ยพี่ก็เอ้ย
โอ้ย เออ อะไรครับ โอ้ๆๆ
มันชัวร์ปะวะก็เลยไปดูในไลน์อีกรอบหนึ่ง
ครับ
ก็ยังเห็นข้อความเนี้ยอยู่อ่ะเราก็เลยมันใช่แล้วมันใช่แน่นอน ทีนี้เราก็เลยกดเข้าหน้าโปรไฟล์ IG ตัวเอง ซึ่งเราก็ไม่ค่อยเล่น IG อยู่แล้ว
อ๋อนานๆที
พี่เจอโคกะโหลกเต็มเต็มเลย
เฮ้ย โอ้กะโหลก
มันเป็นโคกะโหลกของคนอินเดีย
โอ้ย
น่าจะเป็นผีอินเดีย
โอ้ยนี่ผีมีดอทด้วย
อุ้ยมีโคไวด้วย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โหตอนเดิน
โอ
แม่
มาเลย
้
งวิ่งมาอย่างตรงอ่ะพี่ตะเกีย จริงนะเมื่อ
พี่ก็ตกใจ แล้วมันไม่ได้มาแค่หนึ่ง
ครับ
มาถึงสาม
ผีโคกะโหลก3ตัวเลยเหรอ โอ้
สามคลิปเลยวันนั้นไอจีกูโดนแฮ็ก
เฮ้ยโอ้ โอ้ ชิบหายแล้วก็คือเป็นคลิปจาก IG ตัวเอง
ใช่ ใช่อ่ะเป็นคลิปที่แบบกำลังโคกะโหลก
โอ้โห
แล้วเราก็รีบ้เปลี่ยน
เอ ย
password อย่างไวเลย วันนี้คลิปนั้นยังตาเราอยู่เลย
ตึงตาคือภาพติดตาเลยอันนี้ให้กี่คะแนนนะความน่ากลัว
ใช่อ่ะ ทุกคนก็ทักมาบอกเฮ้ยไม่คิดว่าพี่จะเป็นคนแบบนี้
อ๋อยังไม่จบ เอออุ้ย ภาพลักษณ์เราเสียป่ะเราเสียไหม
เราก็แบบค่อนข้างเลยโดนล้อจนทุกวันนี้เลย
คือชื่อเสียงที่เราสั่งสมมา หลายปี มาเสียเพราะโคกะโหลกนี่เลย
เสียเลยเสียจริง
เสียเลยโอ้ย เป็นเรื่องที่
ผมให้แบบเต็มอ่ะอย่างเงี้ย
เต็มนี่คือ
มันแบบกะโหลกให้ไม่
ให้กี่กะโหลกอะเต็มนี่คือโคกะโหลกนะ
ไหวอะแบบเต็มอ่ะ
นะก่อนนะรู้สึกไงฮะกับเรื่องโคกะโหลกของเจ๊ฮะ ครับ3 คลิปเลย
ผมให้คะแนนเป็นโคไวเลยฮะ
โคไวโอ้ย
ฮะ
คะแนนพิเศษนะเป็นคะแนนพิเศษโคไวโอเคครับผมวันนี้ขอบคุณคุณเกตมากๆนะ
โอ้หล่อ
ที่มาเล่า
หล่อ all the time handsome all the time
เอ้ย1 2 3
ถ้าชอบอย่าลืมกดใช้
อ่า
กดแม่
อ่า
แล้วก็ report
เป็นหัวห้องป่ะมึงเตะเขาออกไปเลยป่ะ
<laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับเจอกันครับ